Keine Schwammerl, aber Blaubeeren.
เอีย <laughs> พ่อใหญ่ว่าบ่ได้เห็ดอันนี้ก็เอาจิว่าซั่นเอาทุกอย่างเลยเท่าอันไหนมันอยู่ในป่าพอกินได้ เฮ้ยเขาจังว่ามาอยู่เมืองนอกมันลำบงลำบากอยู่ผู้ใดว่ามันลำบากพี่น้องคะ จังหมากเชอรี่นี่ก็โลบ่กี่บาทพี่น้องคะบ้านเขาเจ้าเนี่ยผลหมากรากไม้เป็นหลากเป็นสีเต็มอยู่ อืม
Mühselig, aber schön.
Ja.
Kann man Kuchen draus machen.
Ja.
Blaubeerkuchen.
โอเค genug จากสนามโรงเรียนเนาะพี่น้องคะจะเลี้ยวเห็นปูนน่ะที่วิไลกับพญายางขึ้นไปหมู่บ้านนะคะที่เห็นเป็นล้านๆเป็นอ่าเดินเดินนั่นก็คือสำหรับเข้าเจ้าเล่นสกีเนาะคะเนาะสำหรับเป็นทางสกีลงมาหมู่บ้านวิไลกับพญายกับยางตรงนั้นล่ะค่ะยางที่เป็นหม่องจุดอ่าโลนๆล่ะค่ะลงมาตอนขึ้นนะขึ้นไปนะวิไลกับพญายขึ้นไปน้ำเลาะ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 มันเป็นทางป่าขึ้นไปเลาะเลาะข้างๆไปเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ตอนขาลงลงมาทางนี้เลยค่ะ <laughs> พากันยางลงมาเลย ลงมาหมองล้านกว้างๆเลยค่ะ สั้นแต่หางว่าอันยางมากก็โอเคค่ะพี่น้องค่ะแต่เช้านี้เราก็จะเดินทางต่อค่ะพี่น้อง
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
ป่าก็ดูดีพี่น้องค่ะ ป่ากับเบิงดีดีเป็นตาอันมีเห็ดเด้แต่ว่าวิไลก็หูอยู่ว่าช่วงนี้มันแล้งพี่น้อง เพราะว่าฝนมันบ่ตกเนาะ วิไลก็หูอยู่ว่ามันแล้งแต่เห็นว่า อันจอดรถแล้วก็ <laughs> พอดีก็เด็กน้อยที่จับเขียดจับกบมันนั่นละว่า อันตรงนี้ตรงนี้ฉันไปเก็บกับแม่ฉันว่าสันฉันไปเก็บแม่ฉันไปเก็บมาตรงนั้นตรงนี้ว่าสันว่ามีเห็ดแต่เฮากับ วิไลกับพ่อใหญ่ก็เลยขับรถมาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ พี่น้องเบิงแต่ถามว่าถ้าฝนมันตก มันน่าจะมีเห็ดไหมพี่น้อง มันเป็นแต่มีเห็ดอยู่เด้พุ่นนะถ้าฝนตกเนาะพี่น้องคะพอเขาเอารูปให้เบิงเนาะเขาเอาให้เบิงว่า เนี่ยมันจะมีมันจะมีเห็ดเผิงเกาลัก แล้วก็มีอ่าสไตล์พิลว่าซั่นว่า อันเด็กน้อยก็เอาให้เบิงเนาะกับมีเห็ดเผิงเกาลักเห็ดเผิงหวาน อันเด็กน้อยที่อันเล่นอันอยู่สนามฟุตบอลนะคะพี่น้องคะเขาว่าเขาไปมองนั้นมองนี้พอไงก็เลยถามว่ารถมันเข้าไปได้อยุติได้เพราะฉันขับรถอันพ่ออันแม่ฉันขับรถเข้าไปแล้วก็มันก็มีที่อ่าจอดรถฉันว่า เออ มันก็เป็นคือเด็กน้อยบอก เราไม่ให้เด็กน้อยหลอกได้เนาะค่ะพี่น้องคะแต่เขากับบ่หลอกหรอกเขาก็ถามเขาก็เล่นเล่นแล้วเขาก็เอามาโชว์พี่น้องคะถ้าฝนตกเนาะค่ะเนาะถ้าฝนตกสภาพอากาศดีนี่วิไลคือว่า มันจะโอเคอยู่พี่น้องค่ะ เพราะว่าเบิงมอดเบิงหยังเบิงสภาพนี่ โอเคอยู่พี่น้องเป็นแต่เป็น ถ้าแม่นฝนตกก็สิแม่นมีเห็ดคือเขาว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเท่าที่เขาให้เบิงนี่พี่น้อง เพราะว่า อ่าป่ามันต้นสูงแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็มีแดงมีแดดส่องได้เนาะพี่น้อง วิไลก็ย่างมาไกลเติบแล้ว แต่วิไลก็ฮู้อยู่ว่าฝนบ่ตกพี่น้องคะ วิไลก็ฮู้อยู่ว่าฝนไม่ตก มันแห้งพี่น้องคะมันแห้งมาก แม้แต่มอดก็ยังแห้งจนว่าอันเรื่องเอื้องเคิงเนาะพี่น้อง แต่หังว่า ในความที่อยากเข้ามาเดินเข้ามาดู ความนุ่มของมอดพี่น้องคะนี่ไงความนุ่มของมอดมึงเนี่ยแต่ว่า มันนุ่มแล้วมันแห้งมากเลยพี่น้องพุ่นนะแห้งโจกเข้าไปจนคัก ก็ยังแห้งอยู่พี่น้องคะนี่แหละ เลยชอบชอบเดินอ่า หาเห็ดอัน ที่โล่งๆจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้แบบว่าธรรมชาติมันงามดีพูดนะคะมันก็เป็นมอดยาวไปหมดพุ่นพี่น้องค่ะเป็นมอดยาวไปหมดพุ่นละเป็น เป็นสุดลูกหูลูกตาแล้วก็เป็นมันก็เป็นขุนเขาเนาะมันก็เป็นเขาขึ้นเขาขึ้นพุ่น ไปพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ สวยงามนะคะเนาะ อืม ความงามของธรรมชาติความงามของหมอดเนาะค่ะไม่มีเห็ดแต่เราเข้ามาชม ป่าเห็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พอเด็กหน่อยบอกว่า เขามาเก็บทุกปีเขามาเก็บตั้งแต่ตัวเขาหน่อยๆว่าซั่นว่าเขาเว้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเขาว่าเขามาเก็บกับแม่เขาตั้งแต่ตัวเขาหน่อยๆเขาก็มาเก็บว่าซั่นพี่น้อง สวยงามเนาะค่ะเนาะหมอดความสวยงามของหมอดค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุขคนนะคะพี่น้องค่ะวิไลกับพ่อพ่อแม่พี่น้องเข้ามาชมหรือว่าวิไลมาซองเบิงเห็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะฮัเทีย อ่าพ่อเห็ดบ่ได้พ่อเห็ดหนึ่งกับพ่อเห็ดหนึ่งแต่ว่าพี่น้องคะอัน มันนั่น ฝนบ่ตกเนาะมันแรงปีไรคือว่าปีนี้ปีนี้มันสีแรงกว่าปีที่แล้วอยู่ดอกพี่น้องคะโอ้ยป่าธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะป่าบ้านเพิ่นป่าบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นมันเป็นมันบ่คือป่า <laughs> มันบ่คือป่าเห็ดบ้านเฮาเนาะพี่น้องคะ อ่า ก่อนอื่นวิไลก็ขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอบคุณกำลังใจพ่อแม่พี่น้องอ่าเพื่อนๆพี่ๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะที่อ่าส่งกำลังใจมาให้วิไลมื้อนั้นที่วิไลเขียนว่าวิไลลงในโพสต์ชุมชนว่า อ่าท้อนะคะท้อนั่นเทียบานเทียแบบว่ามาคืนอีกเทียว่า อันเฮ็ดไปเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปเฮ็ดมาเฮ็ดไปเฮ็ดหยังนะคะพี่น้องคะแต่ว่าเมื่อเราขึ้นหลังเสือแล้วเราจะลงจากหลังเสือมันลงยากนะคะเมื่อขึ้นหลังเสือแล้วก็บ่อยากลงจากหลังเสือแล้วค่ะพี่น้องคะก็เลยขอเฮ็ดต่อไปนะคะเนาะตอนแรกมีความคิดว่าเมื่อยท้อบัดนี้อิหยังเพราะว่า อ่ะถามว่าพ่อใหญ่นี่กับพี่ไล่นี่ทะเลาะกันเรื่อง YouTube บ่ช่วงปีแรกๆเนี่ยพี่น้องคะแม่นอยู่ค่ะทะเลาะกันช่วงปีแรกๆที่วิไลเฮ็ดแรกๆช่วงนั้นวิไลก็อ่าไลฟ์สดคือว่าเฮ็ดหยังนี่แล้วพ่อใหญ่เราเขี่ยวเข็นเนาะพอหลังๆมาเราเข้าใจพ่อพ่อเฮ็ดมาผ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพ่อใหญ่เราก็โอเคแต่ว่าโตวิไลเองนะคะพี่น้องคะโตวิไลเองมีความรู้สึกว่า วิไลเมื่อยเพราะว่าเอ่อ อันตะกี้ ตาวิไลบ่เป็นแบบว่าเฮาจ้องโทรศัพท์หลายเนาะพี่น้องเนาะเฮาจ้องโทรศัพท์หลายแม่น อ่ามันก็เป็นบวกอย่างหนึ่งหนึ่งเราก็เล่นโทรศัพท์ด้วยแหละค่ะพี่น้องคะหนึ่งเราก็เล่นโทรศัพท์ด้วยเนาะสองเราก็มาทำการต่อตัดต่อตัดอะไรเนาะพี่น้องมันมันมันก็เป็นแบบว่า อ่า ตาบ่อันนั้นแต่วันนี้ความหมายคือว่า ตื่นเช้ามากพี่น้องคะตื่นเช้ามาเป็นอีหลีเป็นอีหลีบ่ว่าสมัยตะกี้ถามว่าเป็นบ่ก็บ่ค่อยเป็นเด้ครับพี่น้องคะแต่ซุมื้อนี้ตื่นเช้าขึ้นมาเอาละต้องเข้ามาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็ต้องเบิ่งความเบิ่งของการโทรศัพท์ทุกคนก็ดูทุกคนก็เป็นวิไลบ่ได้โทษการมาทำช่องว่าเป็นเพราะนั้นเป็นเพราะนี้วิไลบ่ได้โทษหรอกค่ะวิไลวิไลมีความสุขหรือว่าวิไลมีความรู้สึกบ่แม่นวิไลมีความสุขพี่น้องค่ะวิไลมีความรู้สึกว่าวิไลอ่าเหนื่อยนะคะเหนื่อยต่อการทำทำแล้วการผลตอบแทนหรืออ่า ถ้า เรามีความตั้งใจถ้าทำไปแล้วเมื่อก่อนแรกๆเขามาเฮ็ดไปแล้วก็คิดว่าเออคือสิเห็นเขาเจ้าได้เงินได้ทองเห็นเขาเจ้าได้เงินได้คำเนาะครับเนาะเฮาก็อยากเฮ็ดเฮาก็อยากได้แต่แต่ว่าเราไม่ใช่ดาราเนาะพี่น้องคะเราไม่ใช่ดาราแล้วก็เราไม่ใช่ไอดอลคนดังเนาะค่ะพี่น้องเนาะเราก็ค่อยเจริญเติบโตไปเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ทีนี้ผลผลที่ได้รับมันมันมันเหนื่อยไหมกับ อ่ามันได้รับผล จากที่ทำมันมันได้ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ากับการเหนื่อยไหมสินะพี่น้องคะมันผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มค่ากับการเหนื่อยหรือเปล่ามันมันเหนื่อยไปแล้วมันมันคุ้มค่าไหมนะพี่น้องคะ มันมีสองแง่สองมุมเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหนึ่งถ้าเราทำวิไลอย่าฝ่าวท้อเด้อค่ะผู้ใดเริ่มเฮ็ดใหม่ๆอย่าฝ่าวท้อวิไลแค่เว้าให้ฟังสำหรับตัวของวิไลเองเนาะค่ะพี่น้องคะสำหรับตัวเองคือว่าบางครั้งมันเหนื่อยบางครั้งมันท้อบางครั้งเรามีเรามี เรามีคือวิไลบ่ค่อยได้อยู่บ้านย่ำย่ำมากกับพ่อใหญ่เนาะค่ะบ่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วที่นี่เน็ตมันบ่มีความท้อนะคะคือความท้อก็คือท้อตรงนั้นแหละค่ะพี่น้องคะคือว่าย่ามออกตะล่อนตะล่อนละเน็ตมันบ่มีเน็ตมันบ่มีบางทีมันท้อมันเบื่อมันหงุดหงิดมันรำคาญแต่ว่าถ้าอยู่บ้านมีน้องมีเน็ตบ่เป็นหยังบ่มีปัญหาค่ะเว้าเมาม้อยคุยได้เฮ็ดได้บ่มีปัญหาแต่ว่าอ่าพอเวลาออกเที่ยวออกตะล่อนตะล่อนกับรถบ้านแล้วมันบ่มีเน็ตนี่ค่ะพี่น้องคะมันเฮ็ดให้ท้อเพราะว่าเน็ตบ้านเขามันไม่เหมือนเน็ตบ้านเราเนาะค่ะเน็ตอยู่เมืองไทยเฮาไปใส่เฮาเฮาเหมาใจเฮาเฮ็ดรายเดือนเดือนอ่า อยู่อยู่บ้านเฮาวิไลเฮ็ดอ่าสองร้อยเก้าสิบเก้าเนาะค่ะพี่น้องคะไปได้มืดโหลดได้มืดโหลดนั่นโหลดนี่เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ได้มืดเน็ตไม่จำกัดเพราะบ้านเฮามันเน็ตแห้งเนาะพี่น้องเนาะบ้านนี้บ้านเขาเจ้ามันเน็ตมันแบบว่าหมดไปสิบหกยูโรกะเป็นรายเดือนก็จริงอยู่ค่ะเติมเงินล่ะค่ะเติมเงินเป็นรายเดือนแต่ว่าถ้าเราเล่นเยอะถ้าเราเปิดเยอะแล้วเราดูอะไรเยอะๆมันก็คิดเป็นกิกะไปเลยมันมันแลนปุ๊บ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 บางครั้งยังไม่ถึงสิ้นเดือนด้วยคำพี่น้องค่ะยังไม่ถึงสิ้นเดือนเบิ่งได้ไปสองอาทิตย์อ่าเฮาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เฮาเล่นนั่นเล่นนี่เฮาโหลดนั่นโหลดนี่ลงไป ขนาดนี้บ่ได้ขนาดบ่ได้โหลดคลิปเด้ค่ะพี่น้องคะ อันนี้ว่าเรื่องเน็ตนะคะ <laughs> อันขนาดว่าได้โหลดคลิปลงในอันช่องได้นี่เน็ตก็ไปเมิดแล้วพี่น้องคะเน็ตก็ไปแล้วบัดนี้ อันนี้เน็ตวิไลเมิดตั้งแต่โดนแล้วพี่น้องคะเมิดตั้งแต่อ่า ก่อนเอ่อเมิดไปสวิตได้จักมือว่าไปสวิตได้สองมือเน็ตวิไลก็เมิดเมิดเกลี้ยงเลยบัดนี้ ถามว่าโทรเข้าโทรออกได้โทรเข้าโทรออกได้ แต่ว่าถามว่าเน็ตอันเบิ่ง Google ได้ได้ แต่ว่าเน็ตเขาจะเข้าไปใน Facebook เน็ตจะเข้ามาใน YouTube ขนาดที่เบื้องหน้าช่องเจ้าของซื้อๆกับเบื้องบ่ได้พี่น้องคะเพราะว่าเน็ตมันหมดเนาะค่ะเนาะมันมีเน็ตขึ้นมา สี่จี จริง แต่มันพอเวลาเขาเปิดมันมีหมุนติวติว <laughs> ติวติวมันมาขึ้นจากเทียนอะค่ะ คือเน็ตมันหมดเนาะค่ะความจิกความความเสถียรความเร็วนะมันมันบ่พอคือมันหมดไปแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเบอร์อะไรยังโทรได้ถ้าเขายังดู Google ได้ นั่นแหละค่ะมานี่มือหนึงมือหนึงก็เลยมีการเกิดอาการท้อว่าถามพ่อใหญ่ว่า เป็นหยังเฮาคือบ่มีอ่ารถคันนั้นเขาให้เน็ตเฮามาเป็นหยังเน็ตเฮาบ่เป็นจังซั่นจังซี่เฮาวิไลก็เข้าใจด้วยว่าเน็ตมันแพงเมืองนอกเนาะค่ะเนาะแต่อีกอย่างหนึ่งอ่าไปสวิตบางคันกะถ้าไปซื้อเน็ตซิมเน็ตมันเพิ่นก็แพง อ่าตกเอ่อมือละสามยูโรห้าสิบเซนต์ไหมค่ะพี่น้องคะ อ่าถ้าเป็นของอ่าสวิตฟรังกะสองสองฟรังเท่าใดบุสองฟรังคือหนึ่งฟรังเจ็ดสิบคือสองฟรังเจ็ดสิบเนี่ยวิไลก็จำบ่ได้แต่ว่าถ้าบวกคิดเป็นยูโรแล้วเนาะค่ะเพราะไงว่าตกมือละสามยูโรห้าสิบเซนต์เนาะค่ะถ้าซื้อเน็ตอันโยนสวิตที่ไปไหมค่ะ ที่ไปเที่ยวสวิตกันถ้าซื้อเน็ตอยู่หันเนาะค่ะพี่น้องคะบัดนี้ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่าเอาบ่บ่ต้องซื้อดอกเท่าว่าซั่นว่าเฮาบ่ได้โหลดเฮาบ่ได้ยามเฮาสิโหลดยามเฮาสิเอาคลิปลงเฮาก็ไปนั่งนำร้านอาหารแน่หรือว่าไปนั่งนำที่สถานที่เน็ตมันอ่ามันมีเน็ตฟรีมีฟรี Wi-Fi ฟรี วี แลน เนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่าบ้านเขาเมืองเขาก็บ่คือบ้านเฮาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมันบ่แม่นว่าร้านอาหารทุกหมองหรือว่าทุกจุดทุกจุดสิมีเน็ตฟรีคือบ้านเฮาเด้เขามีเน็ตแต่ก็ต้องมี password เนาะค่ะเนาะจังเฮาไปในโรงแรมบางเทื่อมันก็มีฟรี Wi-Fi สำหรับในโรงแรมเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ที่อ่าเมืองนอกนี่เฮาไป ตามร้านอาหารเฮาถามเน็ตก็บ่มีคิดว่าหมองที่เป็นร้านจุดอาหารที่เป็นอ่าสถานที่อ่าสาธารณะแบบอ่าให้บริการลูกค้าอหย่างนี้เขาสิแบบฟรี Wi-Fi มันก็บ่มีพี่น้องคะมันก็บ่มีเน็ต บัดนี้มื้อหนึง วิไลก็เลยอ่าท้อ ท้อคือว่าเฮ็ดจังใดน้อคลิปวิไลพี่น้องคะอันที่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือวิไลก็อาศัยว่าตัดต่อตัดต่อมื้อนี้อ่ามื้อนี้สมมุติว่าสมมุติว่าวิไลคุยกับพี่น้องมื้อนี้เนาะสมมุติว่าวิไลคุยกับพี่น้องมื้อนี้แต่ว่าวิไลบ่ได้ลงวิไลก็ตัดต่อเอาไว้ตัดต่อเอาไว้พอวิไลมีเน็ตวิไลก็โหลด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 ทิมเอาไว้จังซี่แหมค่ะพี่น้องคะอาจังเอามาออกแต่ละมื้อแต่ละมื้อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่า จังว่าเน็ตบ่คือบ้านเฮาแล้วอีกอย่างหนึ่งวิไลกับพ่อใหญ่ก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ค่อยได้อยู่บ้าน ถ้าว่างเมื่อไหร่เนาะพี่น้องคะถ้าว่างเมื่อไหร่หรือว่าอ่าจังจังช่วงที่วิไลมาแรกๆนะวิไลเรียนเนาะพี่น้องเนาะจังช่วงที่วิไลมาแรกๆคือวิไลเรียนอ่าวิไลก็ได้มีเน็ตวิไลไปเรียนพ่อใหญ่ก็ไปเฮ็ดงานอ่า อ่าบัดนี้ พอตาแล้วออกจากงานพ่อปุ๊บสอบเสร็จแล้วก็ไปสวิตกัน คือว่าบัดนี้พ่อใหญ่เราบ่ได้เฮ็ดงานแม่นครับพี่น้องค่ะพ่อใหญ่เราบ่ได้เฮ็ดงานจนว่าจนจนฮอดกำหนดพุ่นละวิไลสิกลับบ้านพุ่นละถ้าคือว่าทางงานบ่บ่ได้ทำงานหรือว่าวีซ่าบ่โอเคเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็จนกว่าวิไลสิกลับบ้านบัดนี้อ่า เราก็เป็นคนที่แบบว่าบ่อยากอยู่บ้านพี่น้องคะเราก็เป็นคนที่แบบว่าบ่อยากอยู่บ้านเราก็อยากออกว่า เมื่อไม่ได้ทำงานเรากับคือเฮามีรถเนาะค่ะมีรถบ้านเล็ก ๆ ไปไหน ไปสมมติว่าออกมามาเห็นแม่น้ำจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะเห็นแม่นงแม่น้ำก็จอดอยู่ข้างแม่น้ำเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งอ่ากินบรรยากาศชมบรรยากาศแล้วก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ของเราไปแล้วก็นั่งเล่นโทรศัพท์ของเราไปบางทีเราก็อ่าส่วนมากสินั่งอ่านหนังสือพิมพ์ <laughs> พี่น้องคะหรือว่าเราก็เอาอ่าแล็ปท็อปของเรามาอันที่เราถ่ายถ่ายถ่ายแล้วมาตัดต่อของเรามาเฮ็ดของเราแต่ว่าอันของเราน่ะบ่ได้เอามาลงในช่องหรอกค่ะเพราะว่าเฮ็ดเราเฮ็ดแบบว่าเราถ่ายเราเก็บเราเฮ็ดแบบเอาไว้เบิ่งสำหรับอ่าอ่า อ่าเป็นอ่า เป็นความทรงจำเนาะค่ะสำหรับพ่อใหญ่ที่เพิ่นถ่ายน่ะมันมีหมดล่ะค่ะมีกล้องมีโดมมีหยังเพิ่นมีหมดของเพิ่นล่ะค่ะเพื่อที่จะเอาเก็บเอาไว้ดูเนาะค่ะเก็บเอาไว้ดูเวลาที่ไม่มีแรงที่จะเที่ยวความหมายประมาณนั้นนะพี่น้องเพิ่นว่าจังซี่ล่ะความหมายว่ามื้อใดอันมื้อใดเดินทางบ่ได้ขับรถบ่ได้อันหูหูตาฝ้าฟางแต่ขอให้ได้เบิ่งอันมองนั้นมองนี้ที่เจ้าของไปเที่ยวเจ้าของไปเที่ยวหมองเจ้าของมีแห้งแล้วเจ้าของไปเที่ยวหมองหันเจ้าของไปเที่ยวหมองดีไปหมองหันเอาไว้เบิ่งยามเฒ่างำเหงือกล่ะค่ะพี่น้องคะเอาง่ายๆเว้าซะ <laughs> ง่ายส่วนของวิไลวิไลกะโทรศัพท์เครื่องเดียวล่ะถ่ายถ่ายถ่ายวิไลกะมาลงนะคะบางเทื่อกะได้เอาของพ่อใหญ่นิดๆมาลงมาลงอ่านิดๆน้อยๆมาลงเพราะว่าอ่าความความเสถียรของ memory กล้องใหญ่กับความเสถียรที่สิเอามาโหลดในแท็บเล็ตมันเอามาโหลดบ่ได้เพราะว่าความเสถียรความความแจมความจีกะมันใหญ่กว่ากันเนาะพี่น้องคะ นั่นแหละบัดนี้พ่อใหญ่ก็เลยว่าเฮ้ยมาอันเทื่อหนาว่าฉันว่าเทื่อหนาเทื่อหนาเทื่อใดเฒ่าว่าฉันว่า อันถ้าสิซื้อเน็ตพ่อใหญ่เราของของพ่อใหญ่เราเน็ตเป็นปีเนาะค่ะเนาะเน็ตเป็นปีเราจ่ายเทื่อหนึ่งเป็นปีถามว่าอ่าแชร์ hotspot กันได้บ่แชร์ได้พี่น้องคะแต่ว่าเมื่อเราแชร์ hotspot จากเครื่องของพ่อใหญ่แล้วเนาะแชร์จากโทรศัพท์พ่อใหญ่แล้วเข้ามาเครื่องของวิไลถ้าเรามาโหลดพี่น้องคะถ้าเรามาถ้าเราเอามาโหลดอ่าคลิปหนึ่งสิบอ่า คลิปหนึ่งสิบวิจังซี่นะคะพี่น้องคะโหลดก็เป็นสองสามชั่วโมงได้บัดนี้โหลดก็เป็นสองสามชั่วโมงเราเราเน็ตเพิ่นก็สิเมิดไว้นะคะบัดนี้มันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นว่าบางครั้งอาจจะมีงุ้มงิ้ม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 กัน <laughs> งุ้มงิ้มงุ้มงิ้มกันก็คือบางครั้งอาจจะมีการเห็นว่าโอ้ความงุนงิดเฮาเป็นแม่ยิ่งเฮางุนงิดและอีกอย่างหนึ่งวิไลเป็นคนที่แบบลั่นนะคะวิไลเป็นคนลั่นอีหลีบอกตรงๆถ้าบ่ได้ดังใจเจ้าของกันลั่นแล้วงุนงิดจังซี่แบบเอางอมงอมงอมใส่พ่อใหญ่ถามว่าพ่อใหญ่เราวิไลเป็นไฟพ่อใหญ่เราเป็นน้ำตลอดกับพี่น้องค่ะวิไลเป็นไฟพ่อใหญ่เราสิเป็นน้ำตลอดพ่อใหญ่บ่เคยเป็นไฟให้วิไลเป็นน้ำส่วนมากวิไลสิเป็นไฟตลอดพ่อใหญ่เราเป็นน้ำนะคะเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่เราจะเป็นจะโดนวิไลวิ่นตลอดแล้วค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือสันดานของวิไล <laughs> เอาละค่ะพี่น้องคะเนาะวิไล มาเบิ่งแล้วมันบ่มีเห็ดเนาะค่ะเนาะตอนแรกว่าสิถือตะกร้าเข้ามาแต่คิดอย่างอีกนึงว่าอื้อบ่ถือกระตาดอกว่า แต่ว่าเห็นต้นบลูเบอร์รี่นะคะพี่น้องคะวิไลเอากล้องหน่อยมา <laughs> สิเก็บบลูเบอร์รี่วิไลเดินผ่านมาเห็นหลายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะเดินมาเห็นหลายอยู่แต่บ้านนี้ก็เลยว่า พ่อใหญ่ถามว่าบ่เอากระต้าเข้าไปตีเถาอย่าเอาไปถอดฝนมันบ่ตกข่อยขอยางไปเบิ่งก่อนถ้าข่อยได้ข่อยสิเก็บสิกอบใส่เสื้อออกมาดอกว่าซั่นว่าอันนี้บ่มีนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันแรงเนาะค่ะเนาะปีนี้ถ้ามันออกมันก็สิออกลาๆคือปีที่แล้วล่ะปีที่แล้ววิไลมาวิไลยังได้เก็บเจ้าค่ะเดือนอ่าธันวาพฤศจิกาธันวาปีที่แล้ววิไลก็มาตุลาพฤศจิกาธันวาโอ้ยอ่า แม่นค่ะวิไลกลับมกราเนาะวิไลมาตุลาพฤศจิกาธันวาอ่าธันวากลับไปอ่ะเดือนธันวากลับไปอ่ะ ไปงานแต่งหลานพ่อใหญ่เราก็กลับมากลับมาวิไลยังได้เก็บเห็ดจนกระทั่งอ่าเดือนมกราจนกระทั่งสิบินกลับวิไลยังได้เก็บเห็ดอยู่ค่ะพี่น้องคะเพราะว่าฝนมันมาหลาเนาะค่ะเนาะปีนี้ก็อาจสิประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะเอาอย่าเว้าหลายไงห้างพี่น้องคะบอกพ่อใหญ่ว่าเขามาแป๊บเดียวเนาะค่ะว่าพอบ่ได้ถือตะกร้าเขามาบอกพ่อใหญ่ว่าไปย่างซ่องเบิงไปย่างความเบิงแต่ถามว่าถ้าบริเวณตรงนี้พี่น้องคะวิไลเบิงแล้ว อืม คิดว่าถ้าเป็นช่วงหน้าเห็ดเห็ดสิหลายอยู่ค่ะพอเห็นมีฮอยเดินฮอยคนเดินคนหยังเป็นทางไปเนาะค่ะเนาะเขาเจ้าก็สิย่างหาเห็ดคือกันล่ะถ้าจุดไหนคือป่าที่วิไลเคยหาอยู่เลาะบ้านนะคะถ้าหมองใดมีมันก็สิมีฮอยฮอยคนทางย่างนี่แหละค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะพี่น้องคะคอยว่ากันไหมเนาะเห็ดออกยามใดวิไลสิพาไปเก็บแต่ว่าของวิไลเก็บเพื่อเก็บเอามากินนะคะเนาะค่ะพี่น้องคะวิไลแถวแถวบ้านที่วิไลอยู่มันบ่ค่อยมีป่าเห็ดหลายดอกค่ะมีแต่อ่าเป็นเห็ดป่าสนแบบเป็นสวนป่าสนของเขาเจ้าปลูกนะคะพี่น้องแปลว่าถึงเวลาตัดเขาเจ้าก็ตัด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 ออกไปขายสินะคะพี่น้องคะเอาละค่ะขอบคุณพี่น้องปองปายนะคะอย่าเบาหลายใหญ่หางพญายสิทาโดนนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บหมากอันนี้กันเอาจากกระปุกหนึ่งเพราะว่าวิไลเห็นหลายหลายพี่น้องคะเอาละค่ะพ้อกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะวันนี้ไม่ได้เห็ดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปซื้อเห็ดในซูเปอร์กันเนาะพี่น้องคะขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนที่เป็นกำลังใจให้วิไลเด้อค่ะอย่าลืมเด้อค่ะติดตามเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมอ่า subscribe เป็นกำลังใจให้วิไลเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
Lange Hose an. Ne?
ไอ้โป๊แบบนัวเฮีย
Ja, Steine sind interessant.
เฮ้ย บ่ได้เฮ็ดเอาหมากอันนี้พี่น้องคะ เพราะงั้นว่ากินได้เลยว่าท่านว่า
Musst du aber auch waschen dann, ne? Ich gehe wieder.
ฮะ
Ich gehe wieder. Wir fahren noch zu einer Burg direkt. Direkt.
เออไปใส่กายภาพถามขอให้คอยเอาเก็บหมากอันนี้ก่อน <laughs> คอยเก็บหมากอันนี้ก่อนไปใส่กายภาพถามคอยกับพ่อใหญ่
Lauter Blaubeeren.
มาพี่น้องคะ กูจะข้ามเก็บ <laughs> มันหลายอยู่แต่ว่ามันหน่วยน้อยทำตุ้มเฮีย So viel aber nicht aber nicht groß ja.
Ja, die sind ganz schön groß.
Groß.
Ja, die sind schon okay.
อ๋อเขาเก็บหน่วยซ้ำนี่ที่พี่น้องเพราะไงว่าหน่วยไงอยู่ว่าซั่นว่านี่แหละเอาเถ่าพ่อแล้วมือข่อยแลมือแล้ว
Keine Schwammerl, aber Blaubeeren.
เอีย <laughs> พ่อใหญ่ว่าบ่ได้เฮ็ดอันนี้ก็เอาสิว่าซั่นเอาทุกอย่างเลยเถ่าอันใดมันอยู่ในป่าพอกินได้เฮ้ยเขาจังว่ามาอยู่เมืองนอกมันลำบงลำบากอยู่ผู้ใดว่ามันลำบากพี่น้องคะหมากไม้สีสันกะถ้าเป็นบ้านเฮามันก็แพงไปอีกอย่างหนึ่งบ้านเขาเจ้ามันก็บ่แพงอู้นี่โกรธยะ
Da ist noch was, ja.
จังหมากเชอรี่นี่ก็โลบ่กี่บาทพี่น้องคะบ้านเขาเจ้าเนี่ยผลหมากรากไม้เป็นหลากเป็นสีเต็มอยู่อืม
Da rechts. Mühselig, aber schön.
นะ
Kann man einen Kuchen draus machen.
หัว
Blaubeerkuchen.
โอเคกินนุกพี่พี่น้องคะได้ซ้ำนี่ก็เอา <laughs> พอได้กินเนาะพอได้รู้รสชาติว่ามันเป็นอย่างไร
Nicht essen, erst waschen, Tirak. Da gibt's, da gibt's, da, Tirak, es gibt, es gibt Tiere, die, die, die sind nicht gesund.
พ่อใหญ่ว่าอย่ากินเลยมัน ความที่ว่าพี่น้องคะอันถามเขาแล้วว่าป่าเห็ดไปทางใดจังใดเนาะค่ะวิไลก็อยากมาเห็นวิไลก็อยากมาเบิงหาเที่ยวแวะมาเที่ยวทางพี่เฮาสิได้ฮู้ยามหน้าเห็ดเฮาสิได้แวะเก็บเห็ดพี่น้องคะแต่ว่าถนนเข้ามาพี่น้อง <laughs> มันเป็นอันอันเป็นคู่คือคู่หน้านี่พี่น้องคะวิไลก็ตื่นวิไลก็บอกพ่อใหญ่ว่าค่อยๆไปเท้าค่อยๆแล้วเบิ่งพี่น้องคะแล้วเบิ่งคักๆแล้วเบิ่งคู่คือคู่คันแท้หน้าบ้านเฮานี่แล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ย